มัน popular มากคุณเจแล้วว่าเลย
วันนี้นะคะมาเจอกับ แต่วันนี้จะแทรกสอนภาษาเกาหลี เมื่อกี้พยายามจะสอนคำว่าก่อนที่เราจะกินข้าวภาษาเกาหลีต้องพูดคำว่าอะไรคะ ไม่ใช่มอกอยนะคะ잘 먹겠습니다 ต่างกัชชานะคะ잘 먹겠습니다 ไปพูดตามสิคะ
잘 먹겠습니다
เฮ้ยดีมากดีมากอ่ะพูดแล้วก็กินนะคะ
잘 먹겠습니다
ไม่ต้องใส่อารมณ์ขนาดนี้เวลาพูด 잘 เนี่ยแปลว่า
ดีค่ะ
ดี 먹다แปลว่ากิน 겠습니다คือ จะกิน
โอ้ ตายแล้ว
ถูกต้องมันแปลว่าแบบจะกินอย่างดีเลย ก็เหมือนแบบภาษาญี่ปุ่นที่มีคำว่า いただきます แค่คำที่จะพูดก่อนกินอะที่ไทยไม่มีประเพณีเนี้ย
จะกินแล้วนะคะ
เออประมาณเนี้ยแบบประมาณเนี้ย잘 먹겠습니다
อันนี้เมนู
ไม่ลง breakfast
You have breakfast อะไรคะคุณเจแต่แกมันชื่ออะไร
breakfast ฟาดโล อันนี้นะคะ milk shake ใช่ไหมดิฉัน แบบคิดว่าน่าจะทำจากเฮลบูบอยแบบว่ามีความเฮลบูบอยสีแดงแต่ว่าก็อร่อยดี กินข้างบน อร่อยเนาะ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าคุณเจวางกล้องด้วยอะไรมากเลยนะคะ
ตอนนี้แบบว่าสองกล้อง
ความ DIY สูงมากเลยนะคะ
ใช้ทุกอย่างที่เขามีให้นะคะ
อยากจะบอกใช้ขวดซอสมะเขือเทศนะคะ สิ่งที่ใช้ในการวางกล้อง
ถ้ามีใครอยากสนับสนุนส่งขาตั้งกล้องมาติดต่อมาได้นะคะ โชว์ ไม่โฟกัส ต้องทำอย่างนี้ป่ะแบบ
ไม่ใช่โชว์ product นะคะคุณเจโชว์อาหาร อร่อยเนาะ อร่อยมากค่ะ กล้องวงจรปิดเนาะ เขาจะส่งไปบอกข้างล่าง คุณเจบอกว่าคุณเจจะพาเที่ยวประเทศไทยพาเที่ยวกรุงเทพที่คุณเจจะพูดภาษาเกาหลีแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคุณเจทำแล้วคนเกาหลีดูไหมคะ
ไม่มีใครดู ก็อาจจะมีคน unsubscribe
ก็น่าจะดีนะแบบว่าสอนภาษาเกาหลีเพื่อนๆไปด้วย
นี่ไงอ่ะเมื่อกี้สอนไปแล้วแฮมเบอร์เกอร์คืออะไรนะคะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ French fries คือ
แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย
감자แปลว่ามันฝรั่ง 튀김แปลว่าพวกของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็감자튀김ก็เป็น
มันฝรั่ง
French fries yeah ต้องทำอย่างนี้ให้รู้ว่าอร่อยหมดแล้วนะคะ กินหมดแล้วต้องพูดว่าอะไรคะ
잘 먹겠습니다
แรคคูนภาษาเกาหลีเรียกว่านอกูรีนะคะ
เดี๋ยวต้องนั่งลงนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาถ้าน้องเอาไปแล้วเอาคืนให้ไม่ได้นะคะ
คุณพระ
กัดด้วยอ่ะ ไม่ใช่ของกินนะคะลูก มันอยากกินนะ
นั่งลงเล่นเดี๋ยวนั่งลงเล่นนะคะ น้องจะได้ไม่ปีนเพราะว่าถ้าน้องปีนจะ
มัน popular มากคุณเจแล้วว่าลูก
รายงานสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ขาตั้งกล้องของเก่งให้ทำการมอบไปให้กับน้องแรคคูนแล้ว
ขากันไป
มีเชือกเล่นได้
ไอโย
กำลังแทะโอ้ยเละแล้ว
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โดนเมินอีกแล้วเก่งโดนแอทแทกนะคะกำลังกลัวมาก
คุณเจลุกมาหน่อยดิ
จับได้ค่ะ
ไม่ได้หรอ
จับได้ค่ะเขาไม่กัดลูบได้ลูบเบาๆ
กลัว อยากไฮไฟฟ์เลย
เขาชอบให้บีบมือ
อุ้ยมืออุ่นมากเลยอะหนู วันก่อนเราพาไปรีวิวร้านฮันบินมาวันนี้มาเจอบ๊อบบี้ตัวนี้ชื่อบ๊อบบี้นะคะ สิ่งที่บ๊อบบี้กำลังกินอยู่คือขากล้องของเก่งนะคะ อันนี้ก็ได้รับเศษเหลือจากบ๊อบบี้ไปนะคะ โดนเมินอีกแล้วตอนนี้กำลังเกิดศึกนะคะญี่ปุ่นได้ขโมยขาตั้งกล้องของบ๊อบบี้ไปแล้วนะคะ เอาแล้วเกิดศึกเกิดศึกชิงนาง
อันนี้หมดแล้ว
ชิงนางนะคะ อ้าวทำไมทะเลาะกันผิดตัวล่ะลูก
อันนี้คือชวนเล่น
โอ้ my ถ้าอยากมาเล่นกับน้องแรคคูนนะคะก็อย่าใส่อะไรที่เป็นสายสายมาอย่างเช่นพวกสายเสื้ออะไรเงี้ยก็จะโดนกระชากไปว่าอย่างเช่นขาตั้งกล้องของเก่งก็โดนกระชากไปแล้วเรียบร้อยใส่กางเกงขายาวมาน่าจะดีเพราะว่าน้องไต่แบบไต่ขาแล้วก็ข่วนแบบเจ็บอะบี้อะผู้ชายมองเกสมีดัง ขอขอบคุณนะคะคุณเก่งที่บริจาคของเล่นให้กับน้องบ๊อบบี้นะคะ ในภายในใจเต็มไปด้วยคำด่า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย